ครับพี่น้องมื้อนี้ผมสิพา มาครับมื้อนี้ผลไอ้ปักขิมลูกครับผมเพราะว่าเพิ่นจบม สามแล้วครับผม เพิ่นสิไปต่อม สี่ครับผม สิเซอร์ไพรส์เพิ่นครับผม เพิ่นว่า ยังบ่ทันเห็นผู้ใดมาจักคนครับผม สิไปเซอร์ไพรส์เพิ่น นี่ครับของเซอร์ไพรส์ครับผม อยู่ในกระเป๋าครับ ปักขิมเรียนจบม สามครับผม เอ่อเด็กน้อยนักเรียนก็ เต็มเลยครับ ครับพี่น้องเพิ่นก็ดีใจแล้วครับผมว่ามีของขวัญให้เพิ่นครับผมเพิ่นเรียนจบม สาม นี่นะครับผมปักขิมเด็กน้อยก็เพิ่นเรียนจบครับผมม สาม มีอีกเที่ยก็ป หกครับผม ปักขิมเด็กน้อย ปักขิมเพิ่นโรงเรียนไปเรียน เอ่อโรงเรียนใหม่ครับผมจบโรงเรียนนี้แล้วก็ไปเรียนโรงเรียนใหม่ครับผมเบิ่งกับเด็กน้อย เพิ่นก็ท่าแต่วังเช้าพู้นแหล้วท่าแล้วว่าพ่อกับแม่สิมาบ่ว่าสิมีของขวัญให้คือหมู่เพิ่นบ่ครับผมเพิ่นก็ น้อยใจแต่ว่า <coughs> มาเซอร์ไพรส์เพิ่นครับผมเพิ่นก็แอบดีใจแล้วล่ะครับผม อันนี้ก็ซื้อน้ำเลี้ยงหมู่เพิ่นครับผม คนละแก้วพี่น้อง เราเลี้ยง น้ำเพิ่นก็ส่ำลูกส่ำหลานเราพู้นล่ะครับผม โดนโดน สิได้เลี้ยงเที่ยหนึ่ง อันนี้ก็ท่ารอเอาน้ำครับผมน้ำเบิดร้านค้า ครับหวังว่าสิคลิปนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ